กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมเวียเหมือนเดิมนะครับ จากไม่ตั้งคลิปนานมากเลยนะครับผม นานจริงครับ ไม่โอ้โห เอานี่ครับ จะมา นี่ครับ แจกเกม Attack on Titan ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี EP 2 เป็นอีกแบบฉบับนึงครับ บวกก็มาถึงหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค พอกดเข้ามาถึงเราก็กดเจ้านี่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค กดถึงนะครับ อันแรกนะครับ เป็นที่ฝึกนะครับ ว่าเป็นที่ใช้มีอะไรมั่ง อันที่สองก็จะเป็นวิปริต มันจะหน้าตาประมาณ
ลาวไปเลย
เก๊วายบ้าอยู่บ้านว่าเดี๋ยวเก๊ไปนู่น
ไม่เชื่อ
จริง แล้วก็อันอีกอันนึงก็เป็น 60 เมตรนะครับผม นี่ครับ 60 เมตรหน้าตาแบบนี้ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาอันแรกก่อนแล้วกัน กดไปเลย เย่ เข้ามาถึงเราก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูหน้าจอก่อนนะครับ นี่ปุ่มนะครับ ตรงนี้คือยิงสลิง ตรงนี้ก็คือปรับนะครับ ให้มันขึ้นสีเขียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะยิงได้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นสีเขียวจะยิงไม่ได้นะ นี่ครับ ขึ้นสีเขียวแล้วกดเลย โอเคครับ ปรับกลับดีกว่า โอเคครับ นี่คืออะไร นี่ไงครับ จะสอนว่าอันนี้คือยิงสลิงนะ อ่านไม่ออก เดี๋ยวผมเรียนมาก่อนนะครับ <laughs> เรียกว่ายิงสลิงนะครับ ต่อไปไปดูเจ้านี่กัน ปุ่มขึ้นนะครับ คือปุ่มนี้นั่นเองนะครับ พุ่งนะครับ พุ่ง กระโดดแล้วก็กดสองทีคือพุ่ง พุ่งครับ พุ่ง โอเค ไอ้ก็ไอ้ปุ่มห้าหุบนี้นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ มันจะอ้าหุบแบบนี้นะครับ ไว้นี่ครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็หุบ แล้วก็มันจะยิงตรงปื้มไปแบบนี้ แตกต่างกันนะ ต่อไปเนี่ยคือที่เติมแก๊สนะครับ มันจะบอกนะ บอกเข้าไปใกล้ไหม แก๊สเต็มแล้วนะครับ เวลากูจะดูนะครับว่าแก๊สอยู่ไหน แก๊สจะอยู่นี่ครับ แก๊ส แก๊ส แก๊สนะ แก๊ส อันสีขาวนะครับ แก๊สอันสีขาวนะครับ ส่วนสีน้ำโตๆนี่ก็คือ มีดนะครับ ใบมีดของเรานะครับ ว่ามันหักเมื่อไหร่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปคือการเปลี่ยนมีดนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลย ไอ้นี่สีดำไปด้วย โอ้ย นี่ครับ คือการเปลี่ยนมีดนะครับ ไอ้กดนี่ครับ ขวาบนที่เป็นรูป มันไอ้ตัวนั้นแล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนั่นคือการฟันนะครับ นี่ครับการฟัน กดลูกดาบก็ฟันแล้วนะ ต่อไปเดินนะ ผมก็ใช้อยู่เนี่ยเดิน <laughs> ตัวจริงไม่ต้องเวียนจากด้านนี้ไปนู่นนะครับ โอเคก็ออกกันดีกว่า โอเคไปอันที่สองกันนะครับ อันที่สองก็มันจะเป็นแบบอะไรไททันริพับลิกนั่นเองนะครับ กดเข้ามาแล้วมันก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็น map เมืองนะครับปรับอันนี้ก็เป็นแล้วก็มันจะยิงขึ้นไปโอเค กดปรับอันนี้กดค้างที่หน้าจอกดค้างที่ปุ่มยิงสลิงเล็งให้ตรงก่อนแล้วก็กดพุ่งฟันอ้อไม่ถูกไม่ ไม่ถูกนะครับ โอเคฮะกดใหม่แล้วพุ่งครับ เออ ลิงครับ เฮ้ยไม่ถูกว่ะ ต้องเล็งที่ขาใหม่นะ เพราะถ่ายคลิปมันจะดูเหล็กๆยังไงไม่รู้อะของผม ผมโหลดไว้นานแล้วแหละไม่ได้ถ่ายคลิปลืม พอเราจะถ่ายคลิปก็ความจำเต็มไปด้วยเลย โคตรเบื่อเลย ความยากเหมือนคนเล่นไม่เป็นทีใช่ไหมก็มาฆ่าไททันเนี่ย ก็มันอ่านดูรอบๆแบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละความยากของเกมนี้นะ โอเคผมโกฆ่าแล้วสองตัวก็ยอมแล้ว แค่สองตัวก็ยังดีนะครับตอนนี้ครับ เล็งที่ขา โอเคตายห่าเลยสัตว์ออกดีกว่า โอเคบันที่สามนะครับคือโกลักโซไททันคือเบลทูหรือว่าจะต้อง60 เมตรนั่นเองนะครับฮะ
เล่นเกว่าเกไม่ได้เล่นที่
ว่า
ไอ้ปั๊มมาอยู่นี่เกไม่ได้เล่นที่ลูกปืนก็ ลูกก็ไม่ได้ล็อกลูก
แก้วายไปอีกนู่
ออกไปเลย
ไม่ออกไปอยู่
เจอล็อกเรา
ว่าได้คลิปมาไม่จบ
แล้วใจเบกลูกไม่รู้อยู่ปะนานนี้ปังแล้ว อย่างนี้เล่นปลังชาติปลังเอ้ย
เหมือนว่าไม่เคยตามมัน โอเคนะครับ เหมือนคุณเล็กจะปัดแล้วใช่ไหม โอเค กดค้างอันนี้ครับแล้วก็เลงแล้วก็กดพุ่งครับฟันไม่ตาเขาไม่ถูก โอเคจะหมดแล้ว กด EP กดติดตามผมแล้วก็ไปกดที่ช่องของผมนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปต่อไปได้เลยนะ โอ้โห60 เมตรเวน โอเคสำหรับคลิปนี้จบเป็นแค่นี้ก็ bye bye นะไอ้เหี้ยตายในฉากนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวขอ ทำรูปก่อน รูปหน้าปกคลิป ชึบ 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 โอ้ เท่ๆ ดี อย่าตาย อย่าตาย เดี๋ยวไอ้หันมาทางนี้ แล้วก็หันมุมนี้ แล้วก็